มาถึงโจทย์หน้าที่ 23 ข้อที่ สี่ นะครับ โจทย์ให้มาเป็นเลข สาม ตัวอีกเหมือนกัน ให้เราทำการหาหรมคือเก้า อ่ะ สามสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ฉะนั้นเราจะทำการแสดงวิธีทำนะครับ ต้องทำด้วยวิธีการทำการหารนะ ฉะนั้นต้องใช้หารสั้นครับ เอาตัวเลขทั้ง สาม ตัวตามโจทย์เอามาทำการตั้งก่อน แล้วหาตัวที่จะมาทำการหารได้ ตรงนี้เราจะทำการหารด้วยการเห็นเลขสามไหมฮะ ปกติแม่สามมันจะหารสามหารเก้าได้ลงตัวเราน่าจะทำการใช้สามหารได้เนาะ สามสิบเป็นสามสิบนะครับ สาม สาม เก้า ฉะนั้นได้สามสิบนะครับ สาม ห้า สิบห้า นะครับ สิบหกก็จะเศษหนึ่ง เป็นสิบห้าก็จะไปห้าสิบห้า เห็นไหมเราได้ห้า อ่ะได้สิบ ได้สามสิบ และห้าสิบห้า ตัวนี้ดูแล้วลงท้ายด้วยศูนย์ด้วยห้า เราใช้แม่ห้าหารได้ครับ เราใช้แม่ห้าหารอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นตัวหารร่วมได้ ใช้ห้าหารทีเดียวเราก็เลยเรียกว่าร่วมเนาะ ห้า สอง สิบ ห้า หก สามสิบ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ก็จะเป็นสิบเอ็ดนะครับ ไม่มีอะไรหารสอง หก และสิบเอ็ดได้แล้วนะครับ หลังจากหารห้าเราได้สอง หก และสิบเอ็ด แต่ไม่มีอะไรมาหารทั้งสามตัวได้อีกแล้วคำตอบก็จะได้ที่สามกับห้าตรงนี้ โดยเอาผลคูณนะครับ เอาทั้งคู่ไปหาผลคูณนะครับ เราสรุปได้แล้วครับ ดังนั้น หรม ของ สามสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็คือ สามคูณห้า นะครับ ซึ่งคำตอบก็คือ สิบห้า นะครับ เราตอบคำถามได้นะครับ ตอบ สิบห้า ครับ โอเคนะ ไปข้อที่ ห้า ต่อไปครับ ได้โจทย์ออกมาเป็นเลข สาม ตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่ง สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ สามร้อยสามสิบ เราแสดงวิธีทำนะครับ แล้วก็ตั้งหารให้เขาดูเลยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบ และ สามร้อยสามสิบ เห็นเลขศูนย์ไหม ลงท้ายด้วยเลขศูนย์หารด้วยสิบได้แน่ๆครับ เราเอาสิบมาหาร เลขอะไรก็ได้นะครับ ถามว่าจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่าไม่จำเป็นนะครับ เอาเลขอะไรก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจะหาคือร่วมนะครับ ตัวร่วมนะครับ ไม่ได้ระบุว่าจะเป็นอะไร และโจทย์ก็ตั้งมาให้เป็นการหารนะครับ ฉะนั้นหารได้ สิบแปด ยี่สิบสี่ หารด้วยสิบก็คือตัดศูนย์ออกไปนั่นเองใช่ไหมครับ อ่าโทษทีครับ สามสิบสาม นะครับ อะไรหาร สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบสาม ได้บ้างครับ ดูแล้วได้สามนะครับ ที่สามารถจะหารได้ครับ ในกรณีถ้าทำ ที่บ้านมีเวลามากใช้แม่สูตรคูณเข้าไปด้วยก็ได้ครับ หาแม่สูตรคูณสักตัวหนึ่งอย่างตอนนี้ สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบสาม เราเอาดูที่แม่สามเราจะเห็นว่าที่แม่สามเราจะ ได้ห้านะครับเป็นสิบแปดนะฮะสาม ห้า สิบแปด แล้วที่แม่สามที่ยี่ที่แปดได้ยี่สิบสี่แล้วก็ ที่สิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม เอาตรงนี้สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามนะครับได้ตามนี้ครับ ไม่มีอะไรหารหก แปดและสิบเอ็ดได้แล้วนะครับ ไม่มีแล้วครับ ฉะนั้น จริงๆไม่มีแล้วเพราะอะไรเราเห็นสิบเอ็ดเป็นอะไรครับจำนวนเฉพาะแล้วนะครับเราเจอจำนวนเฉพาะหนึ่งตัวก็คือมันหารไม่ได้แล้วล่ะนะครับ ตอนนี้เราจะได้คำตอบก็คือตัวที่เอามาหารนั่นแหละครับก็คือสิบกับสาม นะครับ เราจะสรุปได้แล้วครับดังนั้น หรมของหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบ และสามร้อยสามสิบก็คือสิบคูณด้วยสามนะครับเท่ากับสามสิบ เราตอบคำถามได้นะครับ เท่ากับ สามสิบครับ โอเคนะไปที่ข้อที่หกครับ สี่สิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบแปดและสองร้อยสิบเริ่มที่ เขียนวิธีทำรอก่อนครับ แล้วก็เอาสี่สิบสองตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบแปดตั้ง สองร้อยสิบตั้ง แล้วหาตัวหารนะครับที่หารได้ลงตัวทั้ง สามตัว เราจะได้ หกครับ ได้หกนะ หก เจ็ด สี่สิบสองนะครับ หก สอง สิบสอง ได้ยี่สิบแปดแล้วก็ได้สามสิบห้าครับ ลองหารดูนะ จากนั้นเจ็ดนะครับใช้แม่เจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้าใช้แม่เจ็ดได้เลยครับ เจ็ดสามารถจะหารได้ทั้งเจ็ด ยี่สิบแปดและสามสิบห้าฉะนั้นเราจะเอามาทำการหารนะครับ ได้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้านะครับ ถึงหนึ่งแล้วคงไม่มีอะไรมาหารหนึ่ง สี่และห้าได้แล้วครับ นะ เราก็จะได้คำตอบก็คือผลคูณของหกและเจ็ดเป็นหรมนะครับสรุปได้แล้วครับ ดังนั้นหรมของสี่สิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบแปดและสองร้อยสิบก็คือหกคูณเจ็ดซึ่งได้ค่าเท่ากับสี่สิบสองนะครับเราตอบสี่สิบสองครับ แค่นี้เองครับสำหรับวิธีการหา หรมด้วยวิธีการหารนะครับทำการตั้ง หารสั้นนะครับแล้วเอาตัวเลขที่โจทย์กำหนดมาหารทีเดียวเลยนะครับจะต้องหารลงตัวทีเดียวกัน แล้ว หารไปจนไม่กว่าจนกว่าจะไม่สามารถทำการหารต่อไปได้อีกนะครับ คำตอบของหรมจะอยู่ที่ตัวหารนะครับจะอยู่ที่ตัวหารถ้าได้หลายตัวก็จับมาคูณกันนะครับเป็นการตอบคำถาม นะครับโอเคสำหรับหน้า ยี่สิบสาม และแบบฝึกหัดนี้ก็คงจะจบไว้แค่ตรงนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในแบบฝึกหัดต่อไปครับสวัสดีครับ